ก็ขอเชิญนะครับมาติดต่อฝากดวงด้านหน้าโต๊ะด้านหน้านะครับวิหารก็ขอเชิญเลยครับ
สวัสดีจ้า กินเที่ยวกับนายกต้อมวันนี้เราจะพามา
ฉลู
ไหว้พระแล้วก็แก้ปีชง
มะโรง มะแม่ จอ
อ่าทำบุญถวายโลงศพนะ
นะครับ ก็ขอเชิญนะครับติดต่อนะครับลงชื่อฝากดวงเสริมด้านหน้านะครับวิหารก็ขอเชิญนะครับ
อ่าที่นี่คือ โรงเจ ไซทีฮุกตึงนะคะศาลเทพเจ้านะคะ อยู่อ่าบนเขาสมอแคงนะคะ
เดี๋ยวตามเข้าไปด้านในกันได้
ไป ตามเราเข้าไปด้านในกันได้เลยจ้า
ธูปรับเทียนแล้วนะครับจุดเทียนนะครับสีแดงด้านหน้ากันก่อนนะครับ รับธูปรับเทียนแล้วจุดเทียนนะครับสีแดงกันก่อน จุดเทียนแดงนะครับปีมะโรงมะเมจอปีใหม่ปีหน้าปีของท่านนะครับเป็นปีชง
พอเรามาถึงบริเวณนี้นะจ๊ะ เราก็ นำรองเท้าไปวางไว้ชั้นวางรองเท้าให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ดวงของท่านนะครับกับปีหน้านั้นนะครับไม่สมพงษ์กันนะครับ
เพราะว่ารองเท้าเนี่ย เคยมีคนหายมาแล้วเนาะก็
ก็จึงขอเรียนเชิญนะครับท่านนะครับฝากดวงลงชื่อแก้ปีชง
เราเอาวางไว้ตรงไหนก็จำให้ได้ว่าชั้นเราอยู่ตรงไหนเนาะวางให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
สะเดาเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นไปไหว้
ไว้กับองค์
ไป
มะโรงมะเมจอ ไม่ได้มานะครับกับท่าน ท่านก็สามารถเขียนชื่อฝากดวงนะครับทำแทนกันได้ ก็ขอเชิญนะครับติดต่อนะครับลงชื่อฝากดวงเสริมดวงแก้ปีชง ที่โต๊ะด้านหน้าวิหารก็ขอเรียนเชิญมาได้นะครับ ฉลู มะโรงมะเมจอนะครับ อันนี้นะครับ และรายชื่อมาแล้วนะพานะครับลงนามก็ได้นำไปประกอบพิธีนี้ท่าน
จ้าถึงแล้วเราก็นำเงินหย่อนใส่ตู้บริจาคแล้วแต่ศรัทธาแล้วก็
ไว้เป็นเวลาหนึ่งปีจนถึงนะครับเป็นปีนะครับเป็นปีสองห้าหกห้า
ไป อ่า หยิบธูปเทียนนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยให้ท่าน
ก็ขอเรียนเชิญมาได้เลยนะครับปีฉลูปีมะโรงปีมะแม่ปีจอนะครับ
นำเทียนคู่นะคะจุดก่อน
ก็ขอเชิญนะครับมาติดต่อนะครับฝากดวงเสริมดวงแก้ปีชงในถังข้าวสารน้ำมันน้ำตาลนะครับ
พอเราจุดเทียนคู่เสร็จแล้ว ก็ให้นำเอามาปักไว้ที่กระถางนะคะ
เพื่อนะครับบริจาคเข้าโรงครัวของทางโรงเจ
ต่อไปก็ จุดธูปนะคะ จุดธูป
นำเข้าไปประกอบทำเป็นอาหารเจออกมาครับไว้ให้กับท่านสาธุชน
พอจุดธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยว
ที่เดินทางนะครับขึ้นมาใต้เจ้าภาพ
อ่าเราจะมาไหว้กันนะคะ
ก็เรียนเชิญนะครับท่านนะครับร่วมนะครับถวายโคมไฟ
สำหรับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งนี้คือ
แขวน
ไหว้เทวดาฟ้าดินนะคะ
นะครับประจำปี
เราก็
หนึ่งปี
อธิษฐาน
การจัด
อ่า ในสิ่งที่
นะครับ
เราอยากจะได้อะไรเนาะ พออธิษฐานเสร็จแล้วเราก็นำธูปสามดอก
ท่านนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ไปปัก ตรงกระถางนะคะ
นะครับร่วมนะครับ
เสร็จแล้วสำหรับจุดที่สอง ก็เหมือนเดิมนะคะ นำธูปสามดอกมาปักที่กระถาง สำหรับตรงจุดที่สองเนี่ยคือรวมองค์เทพเจ้านะคะ หลังจาก อ่า ไหว้จนตรงจุดที่สองเสร็จแล้วนะคะ ซ้ายมือก็ปักธูปหนึ่งดอกนะคะ เป็นจุดที่สามจ้ะ ปักจุดที่สามหนึ่งดอกเสร็จแล้วก็เดินไปทางด้านขวามือนะคะ ปักธูปหนึ่งดอกจุดที่สี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ จ้าจุดนี้เราก็จะมาทำบุญถวายโลงศพกันนะคะสามร้อยบาท เราก็นำเงินให้เจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เราเขียนชื่อนะคะ ว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะ อุทิศให้แก่ใคร อ่าอันนี้ก็กำลังนั่งเขียนชื่อนามสกุลอยู่นะคะ เขียนชื่อนามสกุลในอ่าใบกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะให้ผ้าห่อศพพร้อมกับใบกระดาษอันนั้นไปทำพิธี เดี๋ยวรอดูวิธีการทำพิธีเลย จ้า จุดนี้ก็ไหว้นะจ๊ะ ขอพร แล้วก็อุทิศบุญกุศลที่เราทำเนี่ยให้ใครก็ว่าไป เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เรานำกระดาษมาจุดในกระถางนะคะ เราก็นำกระดาษเนี่ย จุดเลยนะ จุดในกระถางใบแรก พอไฟติดกระดาษแล้ว อ่า เราก็นำกระดาษที่จุดไฟแล้วเนี่ย เอาไปไว้ในกระถางอีกใบ ก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยจ้า
แต่พอทานนะครับ
สำหรับตรงจุดนี้นะคะจุดนี้เนี่ยเป็น
หากไม่พอแล้วค่อยตักใหม่
อ่าโรงเจนะคะ
อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโอเคตั้งใจ
พอเราทำบุญเสร็จแล้วเราก็มาทานอาหารตรงนี้ได้มีของกินเยอะมากมาย
ทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ
สำหรับค่าอาหารนั้นแล้วแต่จะทำบุญนะคะ เดี๋ยวนายกต้อมจะพาไปดูว่ามีอาหารอะไรบ้างนะ
รบกวนท่านนะครับช่วยตัก หากไม่พอแล้ว อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโอเคตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร รับประทาน รบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารแต่พอทานนะครับ หากไม่พอแล้วค่อยตักใหม่ อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโอเคตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร รับประทานรบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารแต่พอทานนะครับ หากไม่พอแล้วนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโอเคตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร รับประทานรบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารแต่พอทานอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร รับประทาน ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร รับประทานรบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารแต่พอทานนะครับหากไม่พอแล้วค่อยตักใหม่ อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโอเคตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร รับประทานรบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารแต่พอทานนะครับ
นะครับ ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร ไม่พอแล้วค่อยตักใหม่ อาหารเหลือไม่เสียดายนะครับ เพราะว่าแม่ครัวของทางโรงเจตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ ท่านนะครับสาธุชนนะครับที่ตักอาหาร
ตรงนี้เป็นจุดทำกับข้าว ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่ากับข้าวจะหมด แม่ครัวทำเสิร์ฟขึ้นตลอด อ่า แล้วอันนี้น้องจ๋อมเลือกหมี่ซั่วกับขนมหวานพร้อมไปรับประทานกันนะ แล้วก็อันนี้คือไปหาที่นั่งกันได้เลย แล้วเลือกที่นั่งที่ติดวิวเขาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูเลยว่าวิวจะสวยขนาดไหนอร่อยไหมคะหลังจากที่เราอ่าบูชาธูปเทียนอ่าไหว้เทวดาฟ้าดินแล้วก็รวมองค์เทพเจ้าที่อยู่ณสถานที่นี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็อ่าน้องจ๋อมพอดีเป็นวันนี้เป็นวันเกิดน้องจ๋อมนะคะ น้องจ๋อมได้ทำบุญอ่าถวายโลงศพนะคะ ให้กับศพผู้ยากไร้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแวะทานอาหารนี่นะคะ เป็นเมนูที่เนี่ยเป็นเมนูหมี่ซั่วนะคะ ที่อร่อยมาก เป็นโรงเจอ่าอยู่บนเขาสมอแคงนะคะสำหรับอ่าการทำบุญนั้นแล้วแต่เราจะทำบุญนะคะ เพราะว่าเป็นโรงเจท่านใดจะใส่ ห้า บาท สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ห้าร้อย บาทก็ได้นะคะ เพราะว่าเงินอันนี้เนี่ยเขาก็จะนำมาไว้สำหรับทำให้ประชาชนคนที่มาบนอ่าเขาเนี่ยอ่าได้รับประทานกันต่อไปนะคะ หลังจากที่เราพามาไหว้พระอ่าทำบุญถวายโลงศพเสร็จแล้วนะคะ คลิปหน้านายกต้อมนะคะ จะพาไปเที่ยวไหน รบกวนทุกคนนะคะ กดแชร์ กดหัวใจ กดอ่ากดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ กด ซับสไครบ์ มะกรูดมะนาวไว้เลยนะคะ ทุกท่านจะพบกับนายกต้อมทุกคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นกระเป๋าสะพายของท่านไว้ก็ได้
สำหรับจุดนี้นะคะ ทุกคนจุดนี้เป็นจุดชมวิวนะคะนี่
เพราะว่าเหรียญนะครับเราได้ทำพิธีไว้ในช่วงงานเทศกาลกินเจที่ผ่านมาครับ
เดี๋ยวนายกจะพาไปถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเลยนะคะนี่
ให้ท่านนะครับได้นำกลับกันไปนะครับ เป็นเงินขวัญถุงเพื่อเป็นเงินต่อทุนต่อยอด
สำหรับ ที่เห็นวิวข้างหลังนั้นก็จะเป็นอ่า
ก็ขอเชิญนะครับร่วมแลกเหรียญนะครับหรือจะร่วมทำบุญนะครับบริจากโลงศพ
ทุ่งนานะคะแล้วก็ เป็น บรรยากาศอ่าอันนี้ก็จะเป็นตรงไปนี้ก็จะเป็นอำเภอวังทองนะคะ
ก็ขอเชิญนะครับภายในพระวิหารขององค์ เทวอาจารย์หลวงพ่อมหาที่ชงได้นะครับก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ
อำเภอวังทองเนี่ยก็จะมีของดีคือ ผัดไทยนะคะ ผัดไทย ผัดไทยที่นายกแนะนำนะคะ คือร้านป้าหอมเพราะว่าเคยไปรีวิวผัดไทยป้าหอมมาแล้วนะคะ
ทางท่านนะครับสาธุชนที่เดินทางเข้ามาแล้วนะครับ ขอเชิญช่องนะครับน้องกราบ
ท่านใดที่อยากจะรู้ว่าผัดไทยร้านป้าหอมเป็นยังไงก็
สักการะขอพรนะครับขององค์เทวาจารย์องค์พ่อมหาที่ชงองค์เทวาจารย์สมเด็จปู่ชาทองแดงเกจิ
ไปกดย้อนดู YouTube ช่อง กินเที่ยวกับนายกต้อม อ่ารู้สึกจะเป็น อีพีที่ยี่สิบกว่านะคะลองไปกดดูกันได้ค่ะ
องค์หอพระเฮงโกโต้ และสำหรับท่านนะครับสาธุชนที่จะร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพ
นี่นะคะ
บริจาคโลงศพนะครับและค่าห่อศพเพื่อบริจาคมอบไว้ให้กับศพที่ไร้ญาติและศพที่ยากไร้